ไปกราบพ่อแม่สามีในอนาคตมาถึงกับมานั่งฝันหวานเลยเหรอ ขนาดผมเดินเข้ามาคุณยังไม่รู้ตัวเลย คุณ
นายมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อกี้
แล้วไปไหนมา ดูว่าฉันออกไปข้างนอก ทำไมไม่มาทำหน้าที่เป็นบริการด
ผมมีงานสำคัญต้องไปทำก่อน
สำคัญกว่าฉันงั้นเหรอ
ใช่ ก็คุณอยากไปกับไอ้โรวินเองทำไมอ่ะผมจะผูกขาคุณไว้ได้เหรอ คุณอย่างอนน่ะ ทำไมเสื้อเป็นแบบนี้ เกิดอะไรขึ้น ไอ้โรวินมันทำอะไร
ก็ไหนบอกไม่สำคัญ จะมาอยากรู้เพื่อ
โอ๊ย
นายบาดเจ็บเหรอ ไปโดนอะไรมา
คุณตอบมาก่อน ไอ้โรวินมันทำอะไร คุณไม่ต้องตอบผมก็พอเดาได้ ไอ้ชั่วนี่
หยุด เขายังไม่ทันทำอะไร มีคนเข้ามาเจอก่อน
ผมเตือนซ้ำเตือนซากคุณก็ไม่ยอมฟังเลยว่าอย่าไว้ใจใครอ่ะ พอเขาออดเขาอ้อนเข้าหน่อย ก็ใจอ่อนละทวยตามเขาไปแล้วเหรอ
ถอดเสื้อออก
ไม่ดีมั้งคุณ ผมไม่อยากชิงสุกก่อนหาม
ฉันจะทำแผลให้
ไม่ต้องหรอก เมียน้อยผมทำให้แล้ว
เมีย
ไอ้พงไงคู่วายผม
ตาอยู่ไหนเนี่ยผมอยู่หน้าบ้านนะ